ครับก็อยู่กับแม่พันธุ์ปนโดซูเปอร์นะครับ ก็บอกเลยว่าเมื่อทำผลรอบแรกไปดกแล้วนะครับ รอบหลังๆก็ ไม่สามารถทำให้ดกเหมือนเดิมได้นะครับ ด้วยความ ที่ ผู้ เรียกว่าทำสายพันธุ์นะครับ จะต้องตัดทิ้งนะครับเนี่ยตัด พวกนี้ช่อดอกทิ้งเพื่อว่า มาเอา หน่อหรือว่าแขนงนะครับทำแบบนี้ครับ มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า ต่อให้เราไว้ผลเขาก็ไม่โตนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาออกหน่อแบบนี้เขาดูดสารอาหารปุ๋ยจากในต้นแม่นะครับ แล้วมีเป็นบางครั้งเป็น10นะครับ ก็จะดูดเยอะนะครับดังนั้นเวลา เราไว้ผลนะครับเขาจะ ไม่โตเท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเลือก2อย่างก็ต้องทำใจว่าขนาดผลเขาจะไม่โตตามเป้านะครับ อย่างที่เห็นนี่ คือเยอะนะครับเนี่ยเห็นรอตอนนะครับเป็นตอนอยู่ก็เนี่ย1นะครับ แล้วก็2นะครับ3เนี่ยนะ3แล้วก็อันนี้นะครับ4แล้วก็ เนี่ย5แล้วก็เนี้ย6ฮะ แล้วก็เนี้ย7นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับข้างขวดเนี่ย8นะครับ แล้วฝั่งนู้นอีก4 3 4นะครับ บอกเลยว่า8กับ4นี่2นะครับ12ต้นนะครับ อยู่อย่างนี้เขาเกาะแม่อยู่นะครับทำให้แม่ผอมเลยนะครับ ขนาดว่าไม่มีผลก็ยังผอมนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าแขนงเขาหน่อเขาเยอะนะครับ เรา ผู้ทำสายพันธุ์จะไม่เน้นผลนะครับ จะเน้น เรียกว่าหน่อให้ออกเยอะนะครับ เราจะบำรุงหน่อให้ออกเยอะที่สุดนะครับ ในแต่ละปีต้องได้ตามเป้านะครับ จะไม่เน้นผลดังนั้นผลจึง ไม่ได้โตมากนะครับ ก็ แรกๆถ้าสังเกตก็จะทำต้นนี้ผมจะทำผลโชว์ไปรอบแล้วนะครับ พอมารอบหลังๆผมจะไม่ทำผลโชว์แล้วนะครับ จะมาเร่งแขนงอย่างเดียวนะครับ คือเร่งหน่อเร่งแขนงอย่างเดียวเนี่ยตอนพวกนี้ ดังนั้น จะไม่ได้เห็นแบบว่าดกๆเต็มที่อีกแล้วนะครับตัดออกหมดนะครับ ดอกพวกนี้ตัด เนี่ยผสมก็ผสมแย่นิดๆอย่าให้มันติดเยอะนะครับ ติดเยอะแล้ว มันไม่มีอะไรมาเลี้ยงมันเยอะนะครับ หน่ออะไรพวกนี้เยอะไม่ไหวนะครับ ก็เริ่มไว้2ต้นแล้วนะครับต้นนี้ก็คือบอกเลยว่าอนาคตก็คือหน่อเต็มกว่านี้อีกนะครับ